ฝันร้ายของรถยนต์น้ำมัน Tesla เตรียมเปิดตัว Redwood Project รถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดปีหน้า เป็นกระแสคลื่นใหม่อีกครั้งเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา สำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานว่า อีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของ Tesla ค่ายยานยนต์ไฟฟ้าระดับชั้นนำของโลก ได้กล่าวเตือนกับนักลงทุนว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าจะมีการชะลอตัวลงอย่างมาก พร้อมกับการบอกกับซัพพลายเออร์ว่าต้องการที่จะเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับตลาดมวลชนรุ่นใหม่ที่มีชื่อรหัสว่า Redwood ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับโปรเจกต์รถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดของ Tesla นั้นถูกประกาศครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ ในงาน Battery Day โดยในครั้งนั้น อีลอน มัสก์ ได้ประกาศว่าเขามีแผนที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาท โดยตั้งเป้าว่าจะเริ่มผลิตได้ภายในปี สองพันยี่สิบสาม จากนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Tesla ได้ประกาศว่าโรงงาน Giga Factory Texas จะถูกใช้เป็นโรงงานสำหรับผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าว ต่อด้วยในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ายได้ประกาศอีกว่าโรงงาน Giga Factory Berlin จะถูกใช้เป็นฐานการผลิตด้วยเช่นเดียวกัน หลังการเปิดตัวพร้อมกับการเริ่มส่งมอบรถกระบะไฟฟ้า Tesla Cybertruck ไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ดูเหมือนว่าคิวต่อไปจะเป็นการเริ่มพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดที่ค่ายได้เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้ว สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กของค่ายนั้น Tesla ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม แต่อีลอน มัสก์เคยให้ข้อมูลบางส่วนไว้ว่า รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้นจะมาในรูปแบบ Compact อี วี และมีขนาดเล็กกว่ารุ่นโมเดล สาม และโมเดล Y ระยะทางการวิ่งของรถต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ไมล์ หรือประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร โดยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงตัวเดียว โดยตัวรถจะใช้แบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ความจุ ห้าสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง อ้างอิงจากข้อมูลเอกสาร Master Plan ทรี ที่ทางค่ายได้เปิดเผยเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม ตัวรถจะใช้สถาปัตยกรรมแบบใหม่ โดยมีชื่อว่า เอ็น วี ไนน์ เอ็กซ์ อ้างอิงจากสื่อหลายสำนักที่ให้ข้อมูลตรงกัน โดยแพลตฟอร์มดังกล่าวนั้นจะถูกใช้กับรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า สอง รุ่นขึ้นไป ในส่วนของด้านเทคโนโลยีนั้นคาดว่าตัวรถจะยังคงมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เป็นมาตรฐานของค่าย อย่างระบบช่วยเหลือการขับขี่อัตโนมัติ Autopilot และจอแสดงผลภายในแบบสัมผัสขนาดใหญ่ แต่อาจจะมีการปรับใช้วัสดุภายในใหม่เพื่อลดต้นทุนในการผลิต ตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา Tesla ได้มีการลดราคารถยนต์ไฟฟ้าของตนเองลงหลายต่อหลายครั้ง เพื่อแข่งขันด้านราคากับรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์อื่น โดยเฉพาะจาก บี วาย ดี ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดในตอนนี้ ปัจจุบันความได้เปรียบของ บี วาย ดี ก็คือการมีรถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายรุ่น ในหลายระดับราคา ทำให้สามารถจูงใจลูกค้าได้หลากหลายกลุ่ม ซึ่งการเร่งออกโมเดลราคาถูกของ Tesla ก็ดูเหมือนจะเป็นการแก้เกมที่ถูกจุดเช่นเดียวกัน เนื่องจาก Tesla เองก็มีจุดแข็งด้วยระบบซอฟต์แวร์อันชาญฉลาด ที่ยังไม่มีค่ายใดเทียบชั้นได้ณตอนนี้ นอกจากนั้นการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกของ Tesla นั้น คาดว่าจะมีผลกระทบอย่างมากต่อค่ายยานยนต์รายอื่นๆในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก ด้วยราคา สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาท จะช่วยขยายตลาดรถยนต์ไฟฟ้าไปยังกลุ่มผู้บริโภคที่มีรายได้น้อยมากขึ้น ซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับผู้บริโภคกลุ่มนี้ และจะช่วยกระตุ้นการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก นอกจากนั้นด้วยราคาดังกล่าวจะเป็นแรงกดดันต่อผู้ผลิตรถยนต์รายอื่น ให้พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดออกมาแข่งขันในตลาด ซึ่งในจุดนี้น่าจะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคที่จะได้เข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพในราคาที่เข้าถึงได้ นอกจากเรื่องของแผนการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ในปีหน้าแล้ว อีกหนึ่งประเด็นที่อีลอน มัสก์กล่าวถึงแบบน่าสนใจก็คือ เขาได้กล่าวว่าค่ายยานยนต์จากจีนจะขยี้คู่แข่งทั่วโลกได้โดยง่ายหากไม่มีกำแพงทางการค้า โดยอีลอน มัสก์กล่าวว่าบริษัทยานยนต์จีนมีความสามารถในการแข่งขันสูงที่สุด และจะประสบผลสำเร็จนอกประเทศอย่างมี ขึ้นอยู่กับประเภทของภาษีหรืออุปสรรคทางด้านการค้าที่เผชิญ แต่หากไม่มีกำแพงทางด้านการค้า บริษัทยานยนต์จีนจะกำจัดบริษัทยานยนต์อื่นทั่วโลกจากความสามารถในการแข่งขันที่สูงกว่า ซี อี โอ ของ Tesla ยังเน้นย้ำด้วยว่าหากไม่มีการกำหนดมาตรการกีดกันทางด้านการค้า แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนก็จะก้าวข้าม และแซงหน้าผู้ผลิตรถยนต์ระดับโลกรายอื่นๆได้อย่างแน่นอน เนื่องจากแบรนด์เหล่านั้นมีความสามารถในการแข่งขันสูงมาก ขณะที่รถยนต์ไฟฟ้า Tesla ที่มีอยู่ในขณะนี้กำลังถึงขีดจำกัดในการลดราคา เนื่องจากเมื่อปีที่แล้วเขาได้จุดชนวนสงครามราคา เพื่อหวังดึงดูดใจผู้ซื้อ เป็นเหตุให้ Tesla ได้กำไรลดลงและทำให้นักลงทุนเริ่มมีความกังวล และเมื่อไม่สามารถลดราคาของกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าที่จำหน่ายอยู่ในปัจจุบันได้มากกว่านี้ การที่ Tesla จะเสริม segment ของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มีราคาถูกลง ก็น่าจะช่วยให้ค่ายมีอาวุธที่จะต่อกรกับรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดจากจีนได้ โดยเฉพาะคู่แข่งคนสำคัญอย่าง บี วาย ดี สำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Tesla นั้น อีลอน มัสก์ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ท้าทาย โดยเขามองว่าจะต้องใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ปฏิวัติวงการใหม่ๆจำนวนมหาศาล ซึ่งตอนนี้ไปไกลถึงขั้นที่ทางค่ายได้ทำการถอดชิ้นส่วนของ Honda Civic รถยนต์น้ำมันซีดานราคาประหยัดที่ได้รับความนิยม เพื่อศึกษาการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์ Redwood ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดของ Tesla นั้น ทางค่ายจะมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมในเร็วๆนี้หรือไม่ ซึ่งเราจะติดตามและนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครรอรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดจาก Tesla อยู่หรือเปล่า หากมาในราคาต่ำกว่า หนึ่งล้านบาท กับระยะทางวิ่งราว สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง จะน่าสนใจหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ